ไม่ได้ตำมึงเอ้ย แล้วก็ตามมาใส่เออ มันนี่ทันอยู่เด้อเขาก็ได้
ทันหมดสุอย่างที่มื้อน่ะยาย
บ่ทันดอกบัว ถ้าเห็นกันหนึ่งเขาแล้วแล้วบ่ทันเนี่ย
โมทนาสาธุบุญนำสุคนเด้อจ้า ลงสตอรี่ให้ซุมื้อ <laughs> ลงอันนั้นให้ซุมื้อจ้ะ
เป็นญาติกันนะครับพี่น้อง เราเสียเราเสีย บ่ทันเกษียณบ่เสียก็เกษียณ
โมทนาสาธุบุญนำจ้ะพ่อ
อ่อนอยู่หั่น
สรุปแล้วรู้จักกันที่ญาติกันนั่นว่าจ้ะ
เป็นญาติ
โอ้ยนามสกุลเดียวกันเนาะ จ้า